ทำไมพวกเขาชอบแกล้งคุณนะคะ
ผมไม่ค่อยตามน้ำ พวกเขาเลยไม่ชอบ อยู่ๆไปเดี๋ยวคุณใหม่ก็เข้าใจเองแหละ
สภาพแบบนี้คงไม่ใช่คนกรุงเทพหรอกมั้ง ทำไมไม่ทำงานที่บ้านนอกคอกนาของเธอล่ะ
คนที่ไม่ลงให้พวกเรา อยู่ไปก็ไร้ค่า
ฟางว่านะ จัดการรวบหัวรวบหางเลยดีไหม มันจะได้เป็นพวกเดียวกับเราอะ
เฮ้ย ไอ้กัน ทำไมแกซุ่มซ่ามแบบนี้วะ เอ้า ยังยืนเซ่ออยู่อีก เก็บสิ
ก็เพราะแบบนี้ไง ถึงไม่ได้เลื่อนตำแหน่งกับเขาสักทีอะ
คุณนัทคุณฟาง
คุณฟ้า
ฉันฝากพนักงานใหม่หน่อยสิ อ่ะ ไหม นี่คุณนัทเป็นหัวหน้าแผนก ส่วนเนี่ยคุณฟางเป็นพนักงานขายมือหนึ่งของบริษัท
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากเป็นพนักงานขายเหรอ งั้นคงต้องปรับอีกเยอะเลยนะคะ
ฉันถึงเอาคุณไหมมาฝากฝังกับคุณฟางไงคะ เออ นี่ฉันคงจะไม่ได้เข้าบริษัทสักสองสามวันนะคะ ยังไงฝากพวกคุณสองคนช่วยดูแลบริษัทด้วยนะคะ คุณนัทคุณฟาง
ได้ค่ะคุณฟ้า
ผมยกไหมกับคุณแล้วนะฟ้า จัดการได้เต็มที่เลย
สภาพแบบนี้คงไม่ใช่คนกรุงเทพหรอกมั้ง คิดยังไงถึงอยากมาทำงานที่นี่อ่ะ ทำไมไม่ทำงานที่บ้านนอกคอกนาของเธอล่ะ
ทำไมเหรอคะ คนบ้านนอกมาทำงานกรุงเทพไม่ได้เหรอคะ
อุ๊ย ปากดีซะด้วย นี่ จะบอกอะไรให้นะ ถ้าอยากทำงานที่นี่อ่ะ ต้องฉลาด หัวไว แล้วก็คล่องแคล่ว แต่อย่างเธออ่ะ สงสัยอยากจะชุบตัวเป็นสาวเมืองกรุงละสิ
การที่คุณพูดจาดูถูกคนอื่นแบบนี้ มันแสดงถึงการอบรมเลี้ยงดูมาแบบผิดๆอ๋อ
ไอ้กัน
อีกอย่าง คนดีๆเนี่ย เขาไม่แกล้งขัดขาคนอื่นจนล้มหรอก ทุเรศ
ฉันเป็นคนตรงๆอ่ะ ถ้าเธอไม่ชอบก็ช่วยไม่ได้นะ ฉันก็แค่หวังดี แล้วใส่เสื้อผ้าแบบนี้ไปพบลูกค้า มีหวังลูกค้าไม่ให้เข้าพบแน่ๆอะเข้าใจ
ค่ะ ไหมจะปรับปรุงตัวนะคะ
กัน ฟ้าเขาบอกว่าแกว่าเขาเหรอ
ก็ฟังเขาแกล้งผมก่อน แล้วยังพูดไม่ดีกับพนักงานใหม่ด้วย
ไม่ต้องพูด นายเป็นผู้ชายไงนั่นก็ผิด ในฐานะที่ฉันเป็นหัวหน้าแผนก ฉันขอสั่งให้นายอยู่เคลียร์งานให้เสร็จภายในคืนนี้ พรุ่งนี้เช้าเนี่ย ฉันบอกว่างานพวกนี้ คงอยู่บนโต๊ะทำงานของฉัน
สมน้ำหน้า
ผมชินแล้วนะ
ทำไมพวกเขาชอบแกล้งคุณนะคะ
ผมไม่ค่อยตามน้ำ พวกเขาเลยไม่ชอบ อยู่ๆไปเดี๋ยวคุณใหม่ก็เข้าใจเองแหละ ถ้าไม่อยากเป็นแบบผม คุณก็ต้องยอมเป็นลูกไล่พวกเขา
ทำไมคุณกันต้องทนนะคะ
ผมก็ไม่ได้อยากทนหรอก แต่สงสารคุณฟ้า ที่มีพนักงานเร็วๆแบบนี้
เอาไงต่อดีอะพี่
คุมหัวเป็นไอโม่งแล้วตีมันให้หมอบ
โหดจริงๆเลยนะ
คนที่ไม่ลงให้พวกเราเนี่ยอยู่ไปก็ไร้ค่า
อ๋อแล้วกล้องวงจรปิดอะพี่
มันเสีย
สุดยอด งั้นก็
คุณฟางคะ พนักงานเขาคุยกันว่าเมื่อคืนมีโจรปล้นบริษัทเหรอคะ
ใช่ แต่ดีนะที่มันเอาอะไรไปไม่ได้ ต้องขอบใจกันเขาอะที่อยู่ทำงานดึกเมื่อคืน
แล้ว กันเขาหายไปไหนอะคะ
พนักงานที่มาถึงเมื่อเช้าอะเจอกันนอนหมอบจมกองเลือดอยู่อะแต่ตอนนี้พาส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
น่าสงสารกันเขานะคะ
นี่ไหม พักเที่ยงเธอจะไปกินข้าวที่ไหนเหรอ
ก็คงแถวๆนี้มั้งคะ
โหยน่าเบื่อนี่ถ้าอยากเป็นสาวกรุงเทพอ่ะเธอต้องหัดออกไปเปิดหูเปิดตาบ้างนะไม่ใช่กินแต่ข้าวแกงแบบนั้นน่ะ
แต่กินแถวบริษัทก็สะดวกดีนะคะแถมยังกลับมาทำงานทันด้วยอะค่ะ
ไม่เอาเธอต้องไปกินข้าวกับพวกฉัน ฉันว่าจะไปกินอาหารหรูๆกันน่ะ
พวกฉัน
ก็ทีมขายไงพี่นัทหัวหน้าแผนก กับฉันเธออยากไปกินกับฉันไหมล่ะ นี่ไหม เพิ่งเคยมาละสิร้านอาหารแบบเนี้ย
ค่ะ เดี๋ยว ไหมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
แหมพี่นัท มองตาเป็นมันเลยนะ อยากลองเปลี่ยนจากสาวแซ่บเป็นสาวบ้านนอกดูไหมล่ะ ฟังว่านะจัดการรวบหัวรวบหางเลยดีไหม มันจะได้เป็นพวกเดียวกับเราอะ
เข้าท่า
นี่ไหม
คะ
เดี๋ยวอยู่ช่วยฉันทำงานหน่อยนะ พอกันไม่อยู่แล้วฉันทำงานไม่ทันเลยอะ
ค่ะหมายเป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายขายอยู่แล้วอะค่ะเดี๋ยวจะช่วยให้เต็มที่เลยนะคะ
แหม น่ารักจริงๆเลย อะไรกันอะไหม ไหนบอกว่าเราเป็นทีมขายเดียวกันไง ไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลย ไปทำงานห้องพี่ดีกว่า ห้องพี่เนี่ย มีโซฟาด้วยนะไหม เผื่อว่าไหมอยากจะเอนหลังไง
หมายความว่ายังไงคะ
อย่าเล่นตัวหน่อยเลย อยากเป็นสาวกรุงไม่ใช่หรอ มาสิ เดี๋ยวฉันช่วย
แสดงว่าคุณฟางก็ทำแบบนี้เหรอคะ
ปากดีนะน้องไหม พี่นัทรออะไรอยู่ล่ะ จัดการมันเลย
ปากดีแบบนี้เนี่ยพี่ชอบ
อย่านะคะ
นั่นนี่
หยุดนะ
คุณฟ้า
เป็นแบบที่กันบอกไว้ไม่มีผิด
ยินดีด้วยนะพี่ ตอนนี้เราก็ไม่มีอาการเป็นก้างขวางคอเราแล้ว
ต่อไปนี้เนี่ย เราก็ทำงานสะดวกขึ้น เจ้านายไม่ค่อยเข้าบริษัท เราจะโกงเงินเท่าไหร่ก็ได้
ที่เหลือก็แค่จัดการนางไหมเด็กใหม่นั่นน่ะ
ผมจะบอกอะไรให้นะ ผมซ่อมกล้องวงจรปิดเรียบร้อยแล้ว นั่นก็แปลว่าพวกเรามีหลักฐานเอาผิดพวกคุณแน่
ฉันรู้มาสักพักแล้ว ว่าพวกเธอสองคนร่วมมือกันโกงบริษัทของฉัน และที่ฉันไม่เข้าบริษัทเพราะเป็นแผนของฉันที่จะทำให้คนร้ายเผยตัวอ๋อ แล้วก็มีอีกเรื่องนะที่พวกเธอสองคนยังไม่รู้ ไหม คนที่พวกเธอกำลังรังแก เขาเป็นน้องสาวของเพื่อนสนิทที่มีบุญคุณกับฉัน แล้วก็เป็นหุ้นส่วนของบริษัทนี้ด้วย
ไม่จริงอ่ะ มันเป็นแค่คนบ้านนอกไม่ใช่เหรอ
ไหม พี่แนะนำนะว่าให้ไหมแจ้งความดีกว่า เรามีกล้องวงจรปิดอยู่ ไหมไม่ต้องกลัว
ไหม ยกโทษให้ฉันนะ ฉันขอโทษอ่ะ
กัน การยกโทษให้พี่ได้ไหมกัน
ไม่มีทางหรอก ผมรอเวลานี้มานานละ ถึงเวลาที่พวกคุณต้องได้รับผลกรรมที่ทำไว้
จะให้ไหมยกโทษให้กับคนที่กำลังจะข่มขืนไหมเนี่ยนะ ฝันไปเถอะ ฟาง เธอก็เหมือนกันน่ะ เธอคงต้องโดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดแน่ๆ
ไหนจะคดีที่โกงบริษัทของฉันอีก เชิญพวกเธอสองคนไปใช้ชีวิตสนุกกันในคุกที่ตามสบายเลยนะ นับฟัง
ไม่อะ
ไม่อ่ะ
ขอร้องนะช่วยฉันเถอะนะ
ขอร้องนะ
อย่าเอาโทษฉันเลยนะไหม ขอร้องนะ ช่วยฉันเถอะนะ ปล่อยพวกฉันไปเถอะ